เป็นป่าเลยพี่น้องปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งเป็นบักสมอเป็นบักขามป้อมเป็นบักบกเนาะพี่น้องเนาะ ผักหวานมันจะแนวหากินยากพี่น้องมาหาอยู่นี่จึงได้กิน สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ เงินพุทธิเอาสวัสดีครับเจ้านาย มันเผาพี่น้องวันที่เท่าไหร่มื้อนี้ วันอร่อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบรรณ์บ่ได้แวะมาโดนครับแวะมาเบิ่ง แวะมาเบิ่งแวะมาเบิ่ง อย่างมันเด้อพี่น้องนี่ เป็นผลไม้รากไม้พี่น้อง หลายอย่าง นี่เป็นบักขามป้อม ม่วง เป็นแบบสมอพี่น้อง บักม่วงโอ้ม่วงคนป่าได้งามใส่แก้วพร้อมเลยพี่น้อง ใส่แก้วเลย ดักแด้ผักหวานเนาะพี่น้องปลาแห้งมากเลยพี่น้องเด้อ หลายอย่างทั้งนี้เป็นมันพี่น้องเป็นมันเป็นเผือกเนาะเป็นหอมกระเทียมเป็น เห็ดแห้ง
ที่นายก็เป็น
เห็ดเลยพี่น้อง เห็ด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  เป็นบางอีหยังนี่ สละพี่น้อง สละบ้านเพิ่นว่อนี่ สละอีหยังเฮ้ยนี่ <laughs> สละวะ นี่ไง เออ ยังมาเที่ยวได้คือเก่าเลยพี่น้องเด้อเพิ่นว่า มีย่างเขามาอีกหน่อยหนึงก็สิเป็นพวกร้านไอ้ ของอยู่ของกินจากเพิ่นหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นเห็ด เป็นมันเป็นไอ้ไอ้นี่เป็น หวาย หลายอย่างพี่น้อง หมกม่วง
ส่วนโจลเออทางโจลโจลวนดา
นี่ก็เป็นกอยพี่น้องเป็นกอยเป็นเผือกเป็นกอยเป็น เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ตลาดช่องจอมย่ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ทำได้ค่ะพี่
ถามได้ครับพี่มันนะ หมดแดงยังมีเด้อพี่น้องเด้อแม่เป่งแม่เป่ง
เลือกได้ค่ะได้ค่ะ
แม่เป่งแม่เป่ง ไปไปทางคุณนี่พี่น้องไม่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเขาไม่จักหน่อยบกบกเด้อพี่น้องเด้อนี่บกบกโอ้ทงละลอยนี่มันโลนึงคุณว่าทงละลอย ปลาแห้งพี่น้อง ปลา
ไม่มีของหนักอะไรนะแต่ว่ากับมี
ก็มีอยู่ครับอืมพวกมันพวกเผือกนี่สิหลายเนาะพี่น้องเนาะ
มันฝอยเปลือกหอย
อืม
หอยจ้ามะม่วงสุกค่ะบอ
มะม่วง หอยพี่น้อง ม่วงเป็น ไม่ขี้ไตอ้อยไฟเลยพี่น้องมัดใหญ่หาสิบบาท หอยมันหลายอย่างพี่น้องแวะเข้ามาเพิ่นยังขายคือเก่าพี่น้อง ตลาดสินค้าตลาดเสื้อผ้ายังมีอยู่คือเก่า แวะเข้ามาโลด มันมือเสือ มานี่ก็มีร้านอันนี้เด้อพี่น้อง ร้านดักแด้ร้านไอ้มันร้าน เห็ดเด้อพี่น้องเห็ดโอ้เอาไปสุปเขาทาเลยนี่ เอาไปสุปที่เขาทาเห็ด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  เป็นป่าเลยพี่น้องปลาแห้งปลาแห้ง ปลาแห้งเป็นบักสมอเป็นบักขามป้อมเป็นบักบกเนาะพี่น้องเนาะ ผักหวานมันจะแนวหากินยากพี่น้องมาหาอยู่นี่จึงได้กิน นี่แหละครับมื้อนี้ ย่างตรงไปทางไหนก็เป็น ร้านขายของกินเนาะพี่น้องเป็น ผลไม้เป็น ปลาเป็นมันเนาะพี่น้องปลาแห้งมันแห้งในปลาแห้งมันแห้งเป็นดอกม่วงเนาะพี่น้องเนาะเป็นดอกม่วงเป็นหอยเนาะพี่น้องเนาะ ดอกม่วงก็สิหลายแน่เฮ็ด เนี่ยเอาถุงสี่สิบบาทถุงหนึ่ง
จ้าถ้าเอาสามร้อยเดียวจ้ะ
อ๋อได้ทำน้ำพริกด้วยอืมซื้อเฮ็ดไปฝากผู้เฒ่าพี่น้อง
เอาถุงเดียววะพี่
ถุงเดียวถุงเดียว ถุงสี่สิบบาทปนอิ่มซุปอิ่มพี่น้องพอดีพี่น้องฝัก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 ซุป เป็นผักหวานกับสี่สิบบาทด้วยกันนะพี่น้องผักหวาน
พี่เอารวมไปสามถุงแล้ว
อืมพอแล้วเนียงพอแล้วพอแล้วเนียง thank you หลายๆครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ